โลกใบนี้ยังมีคำถามมากมายที่รอคอยให้เราค้นหา เรานั้นก็ควรค้นหาในเท่าที่มันจำเป็น อย่าไปสอดเสือกอยากรู้ในสิ่งที่ไม่ควรค้นหา โดยเฉพาะเรื่องราวของโลกหลังความตาย สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการเล่าหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังไทยที่มีชื่อเรื่องว่า Don't Sleep มึงนอน มึงตาย หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราได้ที่ Instagram FB Movie หมดปัญหาโฆษณากวนใจกับ YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่ สิบเก้า บาท แบบรายเดือน หกสิบเก้า บาท ด้วยดักดักพรีเมียมที่มีฐานลูกค้ามากกว่า สองหมื่น คน แค่นั้นยังไม่พอ เขายังมีแอปสตรีมมิ่งอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus iQIYI Max โฟร์ เค ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกแสนถูก มีบริการแจ้งเตือนหมดอายุอัตโนมัติ ต่ออายุราคาเดียวไม่บวกเพิ่ม เมลเดียวสามารถใช้งานได้ตลอด หากสนใจ แอดไลน์ไปที่ แอท ดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลย เริ่มต้นเรื่องราวที่ chapter ที่หนึ่งผีถ้วยแก้ว เป็นการละเล่นของเด็กซุกซนทั้งสองคน นามว่าเบลและแซมที่อยากเอาของเล่นของแม่มาเล่นยามวิกาลซึ่งนี่มีชื่อเรียกว่าผีถ้วยแก้ว เบลผู้พี่เห็นว่าแม่ชอบเล่น แต่อย่าเสียงดังไปนะ เดี๋ยวแม่จะตื่นเข้า โดยทั้งสองก็ทำตามขั้นตอนที่เคยเห็นแม่ทำก่อนจะเอานิ้วชี้ของกันและกันแตะไปที่ก้นแก้ว แล้วถามว่ามีใครอยู่ไหม ซึ่งจู่ๆแก้วนั้นก็ได้เริ่มขยับ นั่นก็เพราะว่ามีนิ้วอีกนิ้วหนึ่งที่แดงก่ำคลุกไปด้วยกลิ่นคาวเลือดมาเลื่อนแก้ว จนทำให้ทั้งสองนั้นตกกระจายโดยเฉพาะแซมที่จู่ๆก็ไม่อาจหยุดความกลัวนี้ไว้ได้ เพราะได้เห็นการเคลื่อนไหวที่อยู่รอบตัวจนปล่อยนิ้วออกมา เมื่อแซมกรีดแม่ก็ตื่น ซึ่งแม่ก็ได้มาหาแซมก่อนนอกจากเป็นน้องสาว แต่ทว่าคนที่อยู่ในอาการย่ำแย่กลับคือเบลพี่สาว แล้วนั่นก็ทำให้แซมตื่นจากความฝัน ความฝันที่แซมไม่เคยลืมตั้งแต่เยาว์ผ่านมาเกือบหลายสิบปี แซมก็ยังจมปักอยู่ในความฝันนั้น ซึ่งทำให้เธออยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ ร่างกายซูบผอมอิดโรย จนทำให้เธอมาปรึกษากับพี่มอม หมอดูไพ่ที่สามารถสื่อสารและค้นหาติดต่อกับโลกวิญญาณได้ แล้วพี่หม่อมก็บอกกล่าวว่ามันยังมีบางสิ่งคอยไล่ตามแซมอยู่ แซมเองก็รู้สึกได้ จนเก็บงำเรื่องนี้เอาไว้ไม่ไหว เลยต้องติดต่อไปยังพี่เบลที่กำลังปาร์ตี้อยู่อย่างเมามัน เลยต้องออกมาจากปาร์ตี้เพื่อมาหาน้องสาว เนื่องจากน้องสาวต้องการที่ปรึกษา เพราะแซมได้จดบันทึกเรื่องราวที่เธอประสบพบเจออยู่ในสมุดบันทึกเล่มนี้เลยอยากเปิดให้พี่สาวดู แต่แล้วในตอนนั้นโทรศัพท์ของเบลก็ได้ดัง เนื่องจากแดนนี่แฟนหนุ่มได้โทรมาตามกำลังปาร์ตี้กันอย่างเมามัน แล้วนี่จะกลับมาเมื่อไหร่ เบลก็ตอบว่าเสร็จธุระและจะรีบกลับไป จู่ๆแซมก็โดนทำร้ายจากวิญญาณร้องกรีดจนพี่ผู้นี้ต้องปลุกให้แซมตื่นจากภวังค์เบลไม่อาจทิ้งแซมไว้เดียวดายเลยชวนมาปาร์ตี้ด้วยกันซึ่งปาร์ตี้วันนี้ก็เป็นปาร์ตี้งานวันเกิดของไอ้ต้นที่กำลังเมาไม้เพราะซัดไปเกือบทุกอย่างไม่ว่าจะ L E บองเรียกได้ว่าล่องลอยครบทุกรสในตัวคนเดียวไอ้ต้นมันก็ยังไม่ลืมที่จะชวนแซมมา enjoy ด้วยแต่เดนนี่ก็ห้ามเอาไว้บอกว่าแซมยังเด็กอยู่และปล่อยให้แซมดื่มน้ำโค้กไปการปาร์ตี้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องแซมที่ยืนอยู่เดียวดายตอนนั้นก็มีเติ้ลน้องชายของต้นมาจีบด้วยซึ่งแซมก็ไม่เล่นด้วยเหมือนกันทำให้เติ้ลนั้นน้อยใจผู้หญิงไม่เอาด้วยกูโดดลงน้ำก็ได้แซมได้แต่เหม่อลอยจ้องมองพี่สาวที่กำลังเต้นเริงร่าแต่แล้วทุกคราที่เธอกระพริบตาร่างของพี่สาวก็แปลเปลี่ยนเป็นเงามืดที่กำลังเคลื่อนไหวราวกับว่าพี่นั้นไม่ใช่คนแต่เมื่อพยายามมองดีๆกลับมองเป็นพี่หันไปอีกทีก็กลายเป็นผีมองอีกทีก็กลายเป็นพี่แซมพยายามตั้งสติตอนนั้นก็มีคนมาทักเธอจนเธอตกใจร้องอุทานดังเยี่ยทำให้เบลพี่สาวก็จ้องมองมาที่น้องสาวและใช้ภาษากายถามว่าเป็นอะไรมากบ้าก่อนที่เบลจะเดินลัดเลาะออกมาจากวงแล้วมาดูหนังสือสมุดจดบันทึกของน้องสาวอย่างมีสติจนกระทั่งได้เห็นถึงรูปภาพวาดที่มันค่อนข้างสะดุดตาเพราะมันจับจิตจ้องใจทำให้เธอจดจ่อจนเห็นว่าภาพวาดนั้นได้ทะลุออกมาจากรูปเบลเลยเชื่อเลยว่าน้องสาวกำลังโดนหลอกหลอนอยู่จริงเบลเลยไปตามแซมว่าในรูปนี้คืออะไรซึ่งแซมก็ให้คำตอบไม่ได้ในขณะที่สองพี่น้องกำลังประชุมกันอยู่ไอ้ต้นเจ้าของงานมันก็เกิดไปเปิดกระเป๋าของแซมขึ้นมาจนไปเจอบางอย่างที่น่าเล่นในกล่องเก่าเกิดที่มีแก้วและผ้าอยู่ด้านในเลยชวนเดนนี่มา enjoy ด้วยแรกๆเดนนี่ก็ห้ามปรามว่าของส่วนตัวเราไม่ควรยุ่งแต่เมื่อเพื่อนเรียกร้องเร้าใจงานวันเกิดกูเอาซะหน่อยเถอะนาแค่สนุกสนุกทำให้พวกเขาเริ่มตั้งวงในการล้อมผ้าอันนี้แล้วเข้าสู่ chapter ที่สอง The Spirit That Follow ต้นได้เริ่มเล่นผีถ้วยแก้วอันนี้ก่อนซึ่งเขาก็บอกว่ามันร้อยมันสมจริงมากไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนกินไปตั้งหลายตัวยังหลอนไม่ได้เท่านี้เลยแรกๆก็กลัวแต่เมื่อต้นบอกว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกเพื่อนมันก็แค่มาหลอกทำอะไรเองไม่ได้หรอกทำให้เพื่อนๆเริ่มคล้อยตามบรรยากาศที่คลุกคลีทำให้คนอื่นเริ่มเล่นด้วยไล่ตั้งแต่เดนนี่เตินรัฐและอีกหลายๆคนเมื่อเริ่มสัมผัสแก้วจะให้ความรู้สึกราวกับว่าหลุดไปอย่างอีกโลกหนึ่งเพียงชั่วพริบตาคนที่ล้อมวงอยู่ก็เลือนหายไปปรากฏมาเป็นผีแต่เมื่อดึงมือออกมาจากแก้วทุกอย่างก็จะกลับกลายเป็นปกติโชคดีที่ตอนนั้นแซ มได้มายึดเอาผ้ากับแก้วของเธอกลับไปเสียก่อนไม่เช่นนั้นคงหลอนไปมากกว่านี้และแล้วงานปาร์ตี้นั้นก็กร่อยเพราะแซมมาขัดจังหวะซึ่งก็มีเจ้ารัฐนี่แหละที่แอบเก็บความหลอนนั้นกลับมาฝันในยามวิกาลกลับบ้านมาก็โดนพ่อด่าเพราะว่าพ่อเป็นตำรวจนี่แกไปเมามาแล้วใช่ไหมที่ฉันให้แกทำงานก็เพราะอยากให้แกมีรายได้ไม่ใช่ไปผลาญเงินกับงานปาร์ตี้บ้าๆรัฐก็สวนพ่อกลับไปว่าหยุดเถอะตอนนั้นเสียงโทรศัพท์ของพ่อก็ดังเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุมีคนตายหลายศพต้องรีบไปทำหน้าที่ในฐานะตำรวจวันต่อมาไอ้รัฐก็ไปโรงเรียนตามปกติแต่สภาพมันเหมือนคนไม่ได้นอนหลอนไปเรื่อยหันซ้ายหันขวาก็เห็นผีจนผีตัวนั้นได้มาจับหัวเขาฟาดโต๊ะซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายครั้งหลายคราเพื่อนร่วมห้องได้แต่อึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นจนมีหนึ่งในนักเรียนได้ไปแจ้งกับครูนาฏศิลป์ว่าให้รีบมาช่วยซึ่งนั่นก็คือพี่หม่อมร้อยอาชีพเธอทำงานทุกอย่างที่ได้ตังค์แล้วเธอก็หยิบการ์ดใบหนึ่งออกมาจากกระเป๋าของรัฐไม่นานพ่อของรัฐก็ได้มาถึงโรงเรียนจนได้เข้า chapter ที่สาม Into the Spirit World ตัดภาพมาที่ไอ้ต้นที่เมื่อคืนเมาจนเต็มอิ่มตื่นมาก็มีสาวมาคอเคลียร์บนเรือนร่างที่แสนสุดแซ่บทว่าจู่ๆผู้หญิงคนนั้นกลับแปลเปลี่ยนเป็นผีนางรำทำให้ต้นตื่นขึ้นมาจากความฝันในตอนนั้นพ่อของรัฐก็ได้มาหาเรื่องต้นเมื่อคืนไอ้รัฐมาที่นี่ใช่ไหมอ่ะพวกแกลองบ้าลองบออะไรกันแกใช่ไหมที่ทำให้ลูกฉันต้องตายเติ้ลก็ได้มาช่วยพี่ต้นก็เถียงกับนายตำรวจว่าผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยพ่อรัฐก็ถามว่านี่มันคืออะไรต้นก็ตอบกลับไปว่าไพ่ไงครับมึงสุภาพหรองั้นเจอส้นตีนหน่อยเป็นไงพ่อของรัฐโมโหมากแต่สุดท้ายก็ต้องกลับไปนานทำให้ต้นและเติ้ลได้โทรติดต่อเพื่อนทุกคนที่ยังรอดอยู่บอกว่าเราเจอดีเขาแล้วไงตัดภาพมาที่พี่หม่อมเขาได้ติดต่อแซมและโชว์การ์ดใบนั้นขึ้นมาบอกกับแซมว่าตอนนี้เพื่อนของเธอตกอยู่ในอันตรายนะและแล้วการรวมตัวของผู้ที่ได้ร่วมเล่นผีถ้วยแก้วที่ยังหลงเหลือก็ได้มานัดเจอกันที่ผับโดยที่ไอ้ต้นมันก็ยังเมาเมาไม่กลัวตายมากับน้องชายอย่างเติ้ลก่อนที่เราจะเห็นว่าพี่หม่อมร้อยอาชีพก็ได้มาเป็นนักร้องในผับแห่งนี้เช่นกันแต่แล้วก็โดนลากตัวมาสอบปากคำโดยพ่อของรัฐซึ่งหม่อมก็บอกไปว่าฉันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ผีมันก็ทำทุกอย่างแหละเพื่อให้มันได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งมันต้องการร่างที่ยังสมบูรณ์ลูกชายพี่แค่หลงไปอยู่ในโลกวิญญาณตามคำเรียกหาของผีถ้วยแก้วในตอนนั้นเดนนี่ที่ยังสลึมสลือเพราะนอนไม่ค่อยหลับเลยขอออกไปล้างหน้าตาที่ห้องน้ำเสียหน่อยทว่าระหว่างที่ชิงช่องอยู่ผีตัวหนึ่งก็โผล่มาทำร้ายโชคดีที่นั่นเป็นแค่นิมิตที่เขาละเมอเพ้อพกไปเองเรียกได้ว่ากลัวจนคิดไปไกลสาวๆก็มาชวนเดนนี่ไปเต้นซึ่งเดนนี่ก็ไปร่วมวงเต้นด้วยทุกคราที่มีคนมาสัมผัสตัวเดนนี่ก็ผวาแยกไม่ออกว่าอันไหนคนอันไหนผีจนกระทั่งระหว่างที่เขากำลังเริงร่าแขนขาก็ได้บิดงอตามแรงกระแสจิตของผีเลวร้ายที่มาหลายล้อมซึ่งเขาค่อยๆหมดลมหายใจไป ทำกลางนักเต้นมากมายที่ได้อ้าปากค้างงงว่าเกิดอะไรขึ้นตัดภาพที่ชั้นสองพ่อของรัฐดูเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่พี่หม่อมร้อยอาชีพได้บอกกล่าวหม่อมเลยพิสูจน์ด้วยการเล่นผีถ้วยแก้วเพื่อให้พ่อได้ติดต่อกับรัฐซึ่งพ่อก็ได้ตั้งจิตตั้งมั่นสัมผัสไปที่ก้นแก้วและเรียกร้องหาลูกเสียงของรัฐดังกึกก้องไปทั่วโลกวิญญาณจนได้มีเด็กชายคนหนึ่งมาตามรัฐให้กลับไปหาพ่อซึ่งนี่ก็เป็นวินาทีสุดท้ายที่พ่อได้สื่อสารกับรัฐแต่ก็ไม่ทันได้พูดอะไรมากเนื่องจากเวลาของรัฐได้หมดไปแล้วจู่ๆเสียงร้องกรีดก็ดังมาถึงชั้นสองทำให้นายตำรวจและพี่หม่อมได้ลงไปดูเดนนี่ซึ่งตอนนี้ไม่มีลมหายใจสัมผัสชีพจรก็ไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็เช่นเคยพี่หม่อมของเราได้เจอการ์ดในตัวของเดนนี่ต้นก็ไม่รีรอที่จะติดต่อไปหาเบลเพื่อบอกว่าแฟนหนุ่มอย่างเดนนี่ของเธอตายแล้วซึ่งเบลก็ดูท่าทีโศกเศร้าทว่าเมื่อวางสายแววตาของเบลก็แปลเปลี่ยนราวกับว่านี่คือความตั้งใจของเธอก่อนที่ภาพย้อนอดีตในคราแรกที่เบลกับแซมได้เล่นผีถ้วยแก้วด้วยกันในขณะนั้นวิญญาณของเบลได้ล่องลอยเข้าสู่โลกแห่งความตายก่อนจะมีวิญญาณสัมภเวสีมาครองร่างเธอแทนเป็นเวลานับสิบปีซึ่งหม่อมก็ดูเหมือนจะรู้ถึงเรื่องนี้เพราะว่าถ้าแค่เล่นผีถ้วยแก้วน่าจะมีมีคนตายมากขนาดนั้นนี่อาจจะเป็นเพราะว่าพี่สาวเธอโดนยึดร่างมานานเราต้องหาทางช่วยพี่เธอให้ได้หม่อมเลยมาเล่นผีถ้วยแก้วกับแซมเพื่อร้องเรียกหาวิญญาณของพี่เบลในโลกวิญญาณเสียงของแซมได้ดังกึกก้องเพราะเธอตั้งจิตตั้งมั่นหาพี่สาวซึ่งดูเหมือนว่ามีนักเรียนคนเดิมได้มาเรียกวิญญาณของเบลให้กลับคืนร่างทว่าเจ้าวิญญาณสัมภเวสีผีเร่ร่อนตัวนั้นปลุกให้เบลตื่นขึ้นมาจากความฝันซึ่งแซมต้องหาทางทำให้มันหมดสติเพื่อเปิดโอกาสให้วิญญาณเบลจริงๆได้กลับเข้าร่างได้กลับกลายเป็นเหตุการณ์ชุลมุนอลเวงที่หม่อมแซมและเบลปะทะฝีปากรวมถึงฝ่าเท้าแลกหมัดสวนกันไปมาในขณะเดียวกันพี่หม่อมก็พยายามตั้งสติเรียกหาวิญญาณเบลให้กลับเข้าสู่ร่างให้ได้และแล้วความอลเวงนี้ก็ได้จบลงด้วยรอยยิ้มของเบลที่กลับมาสดใสเหมือนเดิมเหตุการณ์นี้ทำให้พี่หม่อมของเราได้ออกรายการทีวีจนโด่งดังมีลูกค้ามาดูไพ่มากมายทว่ายังมีคนหนึ่งที่เราหลงลืมนั่นคือไอ้ต้นจอมแสบที่ลากทุกคนมาเล่นผีถ้วยแก้วมันยังมีความสุขกับเรือนร่างของผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาใกล้มันมันก็สอยไม่ยั้งทว่าเจ้าสัมภเวสีก็ไม่ปล่อยให้มันลอยนวลและแล้วภาพก็ได้ปรากฏชื่อหนัง Don't Sleep มึงนอนมึงตายพร้อมอักษรที่เขียนว่า One Year Later พร้อมกับเริ่มต้น chapter ที่สี่ The Girl with Deja Vu หนึ่งปีผ่านไป ภาพได้ปรากฏอลินหญิงสาวที่นอนไม่หลับเพราะทุกคราที่เธอพยายามจะนอนหลับจะมีเรื่องเกิดขึ้นเธอแบกร่างกายที่อิดโรยงัวอดหลับอดนอนมาหลายวันเพื่อดิ่งตรงมายังซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อจะซื้อเครื่องดื่มชูกำลังและกาแฟหลากหลายขวดจากปริมาณแล้วถึงขั้นแคชเชียร์ได้เซาะแซวว่าพี่กะไม่นอนเลยหรือไงอลินก็ตอบว่าไม่ต้องยุ่งถึงแม้แคชเชียร์จะตักเตือนว่าไม่ควรกินวันละสองขวดเธอก็ไม่ฟังกลับบ้านมาก็รีบชงน้ำเปิดเพลงเพื่อให้ดังสนั่นพยายามตื่นตัวและเต้นไม่อยากให้ตัวเองง่วงแต่ยิ่งออกแรงก็ยิ่งล้าจนบางครั้งบางคราเกือบวูบในขณะที่เต้นอยู่เพียงแค่เสี้ยววินาทีที่สติเธอไหลหายไปสิ่งนั้นก็ได้ปรากฏผ่านมาในขณะที่เธอกำลังย่ำแย่เบลก็ได้มาหาซึ่งเบลก็สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธออลินก็บอกกล่าวว่าทุกคราที่เธอหลับบางอย่างมันจะโผล่ออกมาผีผู้ชายคนนั้นก่อนที่เธอจะลืมตาลงเบลก็ปลุกให้เธอตื่นและพูดเหมือนเดิมว่าแกเป็นอะไรหรือเปล่าซึ่งอลินก็เข้าใจว่าเมื่อกี้แกก็พูดอย่างเงี้ยเดจาวูหรือเปล่าวะเห็นสภาพอลินย่ำแย่เบลเลยพาเธอไปเจอกับพี่หม่อมสาวใหญ่ร้อยอาชีพวันนี้ก็ทำอาชีพเป็นพนักงานขายที่ร้านเพชรมงคลเจอหน้าไม่ทันไรพี่หม่อมของเราก็รีบอดวิรกรรมว่าเมื่อปีก่อนเองเจ๊ช่วยเพื่อนน้องหลังจากที่โดนผีตามมาตลอดแทบทั้งชีวิตแต่วันนี้เจ๊ไม่มีเวลาเดี๋ยววันหลังค่อยกลับมาใหม่นะบอกแล้วว่าที่หลังให้โทรมาก่อนซึ่งกลับบ้านไปอลินก็ยังเหม่อลอยกินยาเพื่อกระตุ้นร่างกายตัวเองซึ่งเบลก็เห็นว่าถ้าไม่ดีถ้าเราจะหาคำตอบในโลกหลังความตายก็เหลือแค่วิธีนี้วิธีเดียวที่ฉันพอจะแนะนำได้นั่นคือการเล่นผีถ้วยแก้วแต่ฉันก็ไม่อยากให้เธอลองหรอกนะเพราะมันอันตรายมากพี่หม่อมก็ห้ามเอาไว้แต่ถ้าแกเตรียมใจแล้วล่ะก็จัดการได้เลยซึ่งอลินก็รีบทำการเล่นผีถ้วยแก้วทันทีที่นิ้วสัมผัสก้นแก้วเธอก็ล่องลอยอยู่ในโลกแห่งวิญญาณเธอก็รีบถามว่ามีใครอยู่หรือเปล่าแก้วก็เริ่มเลื่อนไปที่อักษรมอมาและสระอีแล้วเมื่อเธอถามว่าคุณเป็นใครกลับมีเสียงคำตอบลอยผ่านมาแล้วคุณล่ะเป็นใครต่างฝ่ายก็ตามถามกันไปกันมาชายผู้นั้นเริ่มปรากฏหน้าตาและบ่นพึมพำออกมาว่าคุณนั่นแหละที่ชอบโผล่ในฝันของผมแล้วก็ไม่พูดไม่จาอาลินก็ตอบว่านายก็เข้ามาในฝันฉันเหมือนกันและเมื่อวิญญาณนั้นเข้าใกล้เธอก็เอานิ้วออกมาจากแก้วจนทำให้การละเล่นในครั้งนี้ได้จบลงด้วยเสียงร้องของอลินและเรื่องราวก็ได้มาสานต่อใน chapter ที่ห้า The Boy with Insomnia ชายที่นอนไม่หลับนั่นก็เพราะว่าทุกคราที่เขาหลับจะได้เห็นวิญญาณของผู้หญิงตามวนเวียนซึ่งนั่นก็หมายถึงอลินซึ่งบอยผู้นี้ก็ได้มาแอบเล่นผีถ้วยแก้วอยู่หลังร้านสะดวกซื้อร้านเดียวกันที่อลินได้มาซื้อเครื่องดื่มชูกำลังและเขาเองก็มาเติมเครื่องดื่มชูกำลังเหมือนกันเพราะว่าไม่อยากหลับแต่เพื่อนที่เป็นแคชเชียร์ก็แนะนำให้กินน้ำเปล่าดีกว่ามันดีต่อร่างกายหลังจากที่ได้น้ำเปล่าก็เดินโซซัดโซเซสติเลอะเลือนเนื่องจากไม่ได้นอนมาหลายวันจนร่างกายอ่อนเอนขากวักไกว เดินเข้ามาในบาร์แห่งหนึ่งรู้ตัวอีกทีก็ลืมตาตื่นมาเจอบาร์เทนเดอร์ที่มีนามว่าพี่หมอมซึ่งบอยก็นัดพี่หมอมเอาไว้แล้วเพราะเขาอยากปรึกษาเรื่องที่เขาโดนผีหลอกตอนนี้เราคุยกันเลยได้ไหมล่ะซึ่งพี่หม่อมก็ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่ารับจ็อบอยู่แต่ก็พอคุยได้รับอะไรหน่อยไหมซึ่งบอยก็ร้องขอเป็นกาแฟละกันซึ่งบาร์เทนเดอร์ก็ไม่แนะนำว่าการกินกาแฟมันอาจจะช่วยให้คุณตื่นก็จริงแต่เมื่อไหร่ที่คาเฟอีนลดลงความง่วงก็จะมาซึ่งแน่นอนว่าบาร์เทนเดอร์ก็ได้เสิร์ฟน้ำโซดาให้สดชื่นโล่งคอก่อนที่พี่หม่อมจะให้คำแนะนำว่าเธอน่ะจะไปยุ่งเกี่ยวกับโลกวิญญาณเหมือนกับเคสหนึ่งที่พี่เคยให้คำปรึกษานั่นก็คือน้องเติ้ลน้องชายของต้นที่ตายไปตั้งแต่ต้นเรื่องซึ่งเติ้ลตอนนี้กำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเรือนร่างแฟนที่เขารักเอามากๆเรียกว่ารักจนถึงกระเด้าในความฝันทั้งที่แฟนอยู่ตรงหน้าทุกคราที่เติ้ลหลับเขามักจะนอนละเมอแล้วทำอะไรไปเรื่อยแล้วบางทีเติ้ลก็แยกไม่ออกว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าคือแฟนหรือผีเพราะดวงตาของเขามักจะมองเห็นภาพทับซ้อนระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงกับโลกแห่งความตายบางทีแฟนก็น่าสดใสบางทีแฟนก็เป็นผีและเติ้ลก็เลือกที่จะมาปรึกษาพี่หมอมก่อนที่ภาพจะกลับมายังปัจจุบันพี่บอยนั้นอยากทำความรู้จักกับเติ้ลก่อนที่พี่หมอมจะตามเติ้ลมาคุยกับบอยซึ่งเติ้ลก็ได้เล่าเรื่องราวว่าแท้จริงนั้นเขาไม่ได้ชื่อเติ้ลแล้วได้เปิดเรื่องราว chapter ที่หกเรื่องราวของต้นนั้นเขาเคยเป็นผู้หญิงมาก่อนเคยทำงานอยู่กับพี่ชายซึ่งพี่ชายเขาก็ดูแลเขามาโดยตลอดเมื่อก่อนเธอมีชื่อว่าเบียร์ในขณะที่ทำงานเคร่งเครียดพี่ชายก็ชวนมาเล่นผีถ้วยแก้วจนคานั้นเบียร์ได้หลงเข้าไปในโลกแห่งวิญญาณก่อนจะถูกลากตัวออกมาทว่าทำงานอยู่หน้าคอมก็เหน็ดเหนื่อยเลยอยากให้พี่มาช่วยปั่นงานให้ซึ่งพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวจัดการได้สองนาทีก็เสร็จแต่ขอไปเซเว่นก่อนจะเอาอะไรไหมเบียร์ก็ตอบว่าไม่เป็นไรระหว่างรอพี่ชายเธอก็เผลอหลับหน้าคอมตื่นมาก็อาบน้ำอาบท่าเมื่อรู้สึกสดชื่นก็ขอออกกำลังกายเสียหน่อยด้วยการยกบาร์เพื่อเพิ่มกล้ามหน้าอกทว่าท่านี้เมื่อไม่มีคน save มันก็อันตรายน้ำหนักมันก็น้อยนิดแต่เธอก็รู้สึกว่ามันหนักกว่าปกตินั่นก็เพราะว่าได้มีผีจากโลกวิญญาณได้มาตามวนเวียนก่อกวนและทำให้บาร์อันนั้นพาดคอเธอจนหมดลมหายใจถึงแม้จะเป็นความฝันแต่ความตายนั้นก็ตามมาถึงโลกชีวิตจริงเพราะเมื่อพี่ชายได้กลับมาเบียร์ก็ไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วพร้อมกับรอยแดงที่ต้นคอในขณะที่เบียร์ล่องลอยอยู่ในโลกแห่งวิญญาณนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเสียงเรียกสู่ขวัญกับเสียงร้องไห้ของชายคนหนึ่งเบียร์อยากให้โอกาสเด็กผู้ชายคนนั้นมีชีวิตกลับขึ้นมาอีกครั้งเลยเข้าไปอยู่ในร่างของเติ้ลที่มีพี่ชายนามว่าต้นหลังจากนั้นเขาก็เติบโต มาในร่างของผู้ชายและคิดจะตามหาพี่ชายในโลกแห่งคนเป็นถึงแม้เขาจะมีพี่ชายคนใหม่ที่ทำให้เขารู้สึกถึงความรักได้แต่พี่ชายคนนั้นก็ได้ตายตามไปแล้วนั่นคือไอ้ต้นเจ้าของงานวันเกิดตั้งแต่ต้นเรื่องซึ่งบอยก็แสดงความเสียใจด้วยแต่ตอนนี้ฉันอยากหาวิธีแก้วิธีแก้ให้ฉันไม่ต้องฝันและมองเห็นผีอยู่ตลอดซึ่งแน่นอนว่าเติร์นก็มีวิธีเดียวที่จะพอช่วยได้นั่นคือการเล่นผีถ้วยแก้วตลอดมาบอยเล่นคนเดียวแต่ในวันนี้เติร์นจะมาช่วยชี้แนะและเข้าสู่เรื่องราว chapter ที่เจ็ดการพบเจอตัดภาพมาที่อลินกับเบลตอนนี้ที่กำลังกินก๋วยเตี๋ยวซึ่งอลินก็ใส่พริกเยอะๆทำให้ตัวเองตื่นตัวแต่แม่ค้าก็ตักเตือนว่าอย่ากินมากเกินไปพริกจะทำให้ร่างกายเราร้อนแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นอันตรายเหมือนกันในตอนที่กินอยู่เบลก็เล่าเรื่องราวว่าตนนั้นนี่ออกจากโลกแห่งความตายยังไงก่อนจะกลับมาสู่ร่างนี้แต่เหตุการณ์นั้นก็ทำให้เธอเสียน้องสาวอย่างแซมไปเหมือนกันและแล้วก็ได้เวลาที่เบลต้องพาอลินมาเจอกับมอมซึ่งหม่อมก็นัดแนะให้อลินนั้นได้เจอกับบอยเพราะหม่อมพอสัมผัสได้ว่าบอยกับอลินมีอะไรที่เชื่อมโยงกันเลยลากทั้งสองมาเล่นผีถ้วยแก้วด้วยกันพยายามหาเหตุผลว่าเพราะเหตุใดที่เราทั้งสองนั้นถึงได้มาอยู่ในฝันของกันและกันในขณะที่หม่อมกับเติ้ลกำลังยืนให้กำลังใจทั้งสองนั้นเบลก็ร้องกรีดพร้อมกับเอาเก้าอี้ฟาดหม่อมและแพร่มออกมาว่ามันเป็นวิธีเดียวที่ฉันจะพาน้องสาวกลับมาในขณะที่พี่หม่อมกำลังหมดสติวิญญาณของเขาก็ได้ล่องลอยไปสู่โลกแห่งความตายแล้วได้เจอกับเด็กนักเรียนคนนั้นเด็กนักเรียนที่เขาคิดถึงเด็กนักเรียนที่คอยช่วยเหลือวิญญาณที่หลงทางในโลกแห่งความตายตั้งแต่ต้นเรื่องเด็กนักเรียนที่ช่วยตามรัฐตอนที่พ่อเรียกหาเด็กนักเรียนที่ตามวิญญาณเบลตอนที่แซมร้องขอเด็กคนนั้นได้บอกให้พี่หม่อมกลับไปนะพวกเขาต้องการพี่และพี่หม่อมก็ฟื้นขึ้นมาทันทีที่ลุกขึ้นได้ก็เรียกแรงฮึดออกมาจากร่างกายแล้วบอกว่าอีเบลมึงต้องเจอกูและความชุลมุนอลเวงก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งการวางมวยของพี่หม่อมกับเบลนั้นเป็นไปอย่างดุเดือดแลกหมัดต่อหมัดตบต่อตบหันซ้ายหันขวาแต่พี่หม่อมก็ใช้ร่างกายที่กำยำมากกว่าคว้าชัยชนะมาได้เมื่ออีเบลมันสลบลงหม่อมก็คว้ากระป๋องมาเปิดและดื่มเพื่อคลายร้อนก่อนจะนั่งย้อนนึกวันวานกับ chapter สุดท้าย chapter ที่แปดหม่อมเป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชายร่างบางที่โดนกลั่นแกล้งมาโดยตลอดเหตุเพราะว่าเธอนั้นตุ้งติ้งมีความเป็นหญิงอยู่ในเรือนร่างกายทำให้เพื่อนในห้องมักจะกลั่นแกล้งเธอรีดไถตังจากกระเป๋าเธอเพราะว่าเธอนั้นอ่อนแอมากกว่าในตอนนั้นก็มีพี่เบียร์นี่แหละที่คอยมาเป็นเพื่อนเล่นด้วยพี่เบียร์ได้ปลุกความเป็นสาวในตัวเธอและด้วยความเบื่อหน่ายทั้งสองก็ได้มานั่งเล่นผีถ้วยแก้วด้วยกันทว่าวันหนึ่งเด็กชายคนนี้ก็โดนพ่อจับได้ว่าแอบแต่งหญิงก็ใจมันเรียกร้องหม่อมไม่ได้อยากเป็นผู้ชายเข้าใจบ้างไหม หัวใจของหม่อมนั้นเป็นผู้หญิงแต่เหตุผลเหล่านั้นก็ใช้กับพ่อไม่ได้เลยแล้วนี่ก็คือหม่อมในปัจจุบันที่ละทิ้งตัวตนเก่าไว้ในโลกแห่งวิญญาณทำให้เขาสามารถอยู่สองที่ในเวลาเดียวกันนั่นคือหม่อมในร่างเก่ากับหม่อมในปัจจุบันที่ได้กางกระดาษเพื่อชวนเบลเล่นผีถ้วยแก้วเบลนั้นพรึมพำออกมาว่าเธอนั้นรู้สึกผิดที่ทำให้แซมต้องตายเลยอยากหาวิธีตามน้องกลับมาเพราะว่าตอนวัยเยาว์นั้นภาพได้ย้อนกลับไปอีกแล้วตอนที่เบลกับแซมในวัยเด็กได้เล่นผีถ้วยแก้วด้วยกันในเสี้ยววินาทีแรกที่เบลโดนสิงเธอก็ลงมือฆ่าน้องสาวอย่างไม่ได้ตั้งใจแล้วตลอดมาแซมที่เราดูล่ะคือใครกันแน่แต่หม่อมก็ให้วิธีกับเบลว่าถ้าอยากติดต่อกับน้องสาวก็เล่นผีถ้วยแก้วนี้ซะและแล้วเบลก็ได้สัมผัสแก้ววิเศษที่หม่อมให้มามันเป็นสีดำสนิทซึ่งดูเหมือนจะไม่ใช่แก้วธรรมดาหลังจากที่เบลล่องลอยเข้าไปในโลกแห่งความตายก็เหลือแค่หม่อมเตินหรือเบียร์ที่ตอนนี้เบียร์เริ่มเบื่อหน่ายโลกใบนี้แล้วถึงแม้เมื่อก่อนเบียร์จะเคยดูแลหม่อมแต่ณปัจจุบันทั้งสองดูแลกันและกันแล้วเบียร์ในตอนนี้หรือเติ้ลณปัจจุบันได้เบื่อหน่ายโลกใบนี้แล้วจึงอยากจากโลกนี้ไปถึงแม้หม่อมจะย้ำเตือนว่าถ้าเบียร์ทิ้งร่างนี้แล้วจะไม่มีทางกลับมาได้อีกเพราะเรื่องบังเอิญนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นซ้ำสองได้เบียร์เลยตัดสินใจวางเหนียวเอาไว้บนแก้วสีดำและปล่อยให้ร่างของเติ้ลนั้นหมดลมหายใจท้ายที่สุดปมปัญหาที่ยังไม่แก้ไขนั่นคืออลินกับบอยที่ได้เล่นผีถ้วยแก้วด้วยกันหลังจากที่จิตล่องลอยภาพวันวานเหตุการณ์ก็ได้โผล่ผ่านมาบอยนั้นเคยเป็นเด็กแว้นมาก่อนขับรถซิ่งและไปชนใครบางคนอย่างไม่ตั้งใจซึ่งนั่นก็ทำให้อลินโกรธโมโหมากเลยอยากจะจัดการกับบอยให้ตายคามือแต่เธอก็ไม่กล้าปักเข็มที่อยู่ในมือใส่บอยที่อยู่ตรงหน้าเลือกที่จะปักสิ่งนั้นใส่ต้นคอตัวเองจนทำให้บอยร่ำไห้เพราะทำอะไรไม่ได้เลยเขายอมรับว่าเขาผิดจริงอลินได้จากไปเบลก็ไม่กลับมาเตินก็หมดลมหายใจเหลือแค่พี่หม่อมที่จ้องมองคนดูอย่างพวกเราอยู่ก่อนที่ภาพจะฉายว่าหม่อมได้ออกรายการทีวีอีกครั้งและ end credit ก็มีเรื่องราวของเปรมพี่ชายของเบียร์ที่พยายามสะเดาะเคราะห์ในการนองโลงศพแต่นานก็แลกมาด้วยค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนเงิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณเปรมจะสแกนจ่ายหรือเงินสดดีครับและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงด้วยความมึนงงผมเองก็งงเหมือนกันกับเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดผมพยายามเล่าตามหนังทั้งหมดเลยนะครับทั้งแบ่งเป็น chapter ทั้งแบ่งเป็นบทต่างๆที่หนังให้มา chapter แต่ละ chapter มีไว้เพื่ออะไรทั้งที่เล่าต่อเนื่องกันได้งานภาพเรื่องนี้ผมยกสองนิ้วให้แต่การสลับภาพกับมุมกล้องนั้นถือว่าแย่คนดูอย่างเราก็ซับซ้อนผมต้องเอาเรื่องราวไทม์ไลน์มาซ้อนเรียงกันยังไง เพื่อให้เล่าได้คล่อง แล้วเรื่องของแซมล่ะ ปรากฏแล้วเธอตายตั้งแต่เด็ก หรือมาตายตอนแก่ หรือมาตายตอนช่วยเบล แล้วสรุปหม่อมมีสองร่างจริงหรอทำไมเขาอยู่สองที่ในเวลาเดียวกันได้ มีคำถามมากมาย ว่าผมกำลังดูอะไรอยู่เนี่ย ผมจะไม่ยอมงงคนเดียว ผมจะให้คนดูงงตามไปด้วย และถ้าคนดูมีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องราวของหนังเรื่องนี้แล้วก็ไหนลองคอมเมนต์ให้ผมได้อ่านหน่อย ผมอยากตาสว่าง อยากรู้ความจริง ว่าหนังเรื่องนี้ต้องการอะไรจากคนดู หลายบทวิจารณ์ที่ผมไปสำรวจมา ได้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า สิบ เต็มศูนย์มีอยู่จริง แล้วเช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย